สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ตำตะไคร้ตำพริกคือเก่าครับพี่น้อง มาซอยได้หนังต้มมานะครับ ซอยซอยซอยลงไปครับ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย บางคนก็ใส่หมูสามชั้นเนาะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแนวกิน แกงผักขี้เหล็กนะครับ นี่ใส่น้ำยานางลงไป ผักขี้เหล็กเฮาก็ต้มมานะครับ ค้างหม้อไปเลยครับ ระหว่างหม้อเดือดก็มาหั่นผักชีถ่าครับผม นี่ครับ ใส่หอมลงไปเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายคือกันครับผม ศรีสะเกษเนาะครับ หอมหลายครับ ขึ้นชื่อเรื่องหอมแดงอยู่แล้วครับ ใส่ลงไปหลายๆเลยครับผม หอมมันหลายครับผม มันสิเน่าก่อนเนาะครับ ปอก
นั่นแล้วก็ใส่พริกไปในหม้อแล้วนะครับ
โอ้ แล้วเราก็เอาตำพริกใส่ครับผม
ใส่ลงไปนะครับผม
หนังเทลงไปครับผม
สวยเลยครับผม ล้างไปครับผม
จะข้าวครับ ก็ปรุงรสครับผม ปลา ปลาร้า ผงนัวหยังก็ว่าไปครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่